คือถือแบบ
อ๋อ งั้นผมจะไม่ให้เงินนะครับ
งั้นพรุ่งนี้เข้ามานะคะ
ได้ได้ครับ
ได้อยู่เพราะมัน
คุณชื่ออะไรครับ
ยุ่งอะไรค่ะ
คุณมีบัตรประชาชนหรือบัตรประจำตัวของรัฐไหมครับ
กูว่ามันเขาเขาเขา
คุณมีบัตรประจำตัวของรัฐหรือเปล่าครับ
ไปการไฟฟ้าค่ะ
ไปทำไมอะครับ คุณเดินมาหาผมอะ
กูเอาบิลไฟฟ้าให้มึงก็ไปเสียการไฟฟ้า
ไม่ใช่ผมผมคุยด้วยเหตุผลแต่คุณเดินหนีมันไม่ใช่ไง
เหตุไปการไฟฟ้ามึงต้องไปการไฟฟ้าแค่นั้นแหละ
ก็รู้ผมขอบัตรประจำตัวประชาชนหรืออะไรของคุณน่ะ
อันนี้คือ ถือบิลค่าไฟใครก็ไม่รู้นะคะ มาเป็นท่อนแล้วก็เดินตามบ้านมาเก็บค่าไฟฟ้าบอกว่ามาเปลี่ยนหม้อนะคะ
ไม่ใช่คุณมาทำอย่างนี้ไม่ถูก
อ้าวก็กูบอกให้ไปจ่ายการไฟฟ้าพรุ่งนี้ไฟฟ้ามันจะเดินสายให้
ไม่ใช่คุณทำอย่างนี้มันไม่ถูก
มันไม่ถูกตรงไหนวะเอาเงินมาเหรอ
ไม่ใช่คุณมายื่นเอกสารอะไรผมขอบัตรประจำตัวคุณ
เอาแล้วต้องเอาบัตรประชาชนแน่ด้วยเหรอ
คุณมาไว้มาเว้ย อ้าวคุณมีบัตรของรัฐหรือเปล่า
ก็โทรไปการไฟฟ้าแล้วบอกภาระ
คุณมีบัตรของรัฐหรือเปล่าคุณมายื่นอะไรตรงนี้เนี่ยคุณมีบัตรของรัฐหรือเปล่า
เอาบิลคืนมา
คุณมีบัตรของรัฐหรือเปล่าผมขอดูบัตรของรัฐหน่อยไม่ใช่คุณมานักเลงใส่ผม
ไปการไฟฟ้า
ผมยังไม่เป็นนักเลงใครแต่ผมไม่ยอมและไม่ถูกผมไม่กลัวอยู่แล้ว
ไปด้วยกันไหม ไปด้วยกันไหม
คุณไม่ต้องไป
พี่พี่รอนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมคะเดี๋ยวหนูแจ้งตำรวจให้มาก่อน
เออ คุณเอาบัตรประจำตัวของรัฐถ้าคุณเป็นเจ้าที่ของรัฐ ผมมาอยู่
ไปแจ้งความที่มารักกันตลาดก่อนไป
คุณเอาบัตรประจำตัวของรัฐมาถ้าคุณจะเป็นอย่างเงี้ย
ไป กลับ โทษทีนะคะกลับไป
เฮ้ยคุณทำไม่ถูก
พ่อพี่ชายอยู่ ค่าไฟ ได้ ชื่อ เอาไป ไปแทนนะ
ไม่ใช่คุณมานักเลงใส่ผม
เอาไปให้หมดเช่า
ไม่คุณทำแบบเนี้ยมันไม่ถูกอ่ะ เหมือนคุณมาหลอกลวงคนอื่นอ่ะ
ใช่อะ เรียกเถอะ
เฮ้ยคุณเอาบัตรมาดีกว่า
ทำไมอ่ะ
คุณเป็นใครอะผม
อ๋อเช่าหรือซื้อ
ผมเช่าเจ้าของบ้านไม่ได้แจ้งแล้วคุณมีหน้าที่อะไรคุณมีสิทธิ์อะไรคุณรักษาหน้าที่และบทบาทของคุณหน่อย ไม่ได้คุณมาอยู่คุณมาไล่
กลับ โอเคพี่
คุณถ่ายรูปไว้หน่อยเดี๋ยวผมให้จ่าย
ค่ะ
ขาย
นี่
แล้วโฉนดมาให้กลับ
คุณโหนดอะไร คุณแย่งช้อนหรือเปล่า
กลับอ๋อก็ไม่เลิกที่เรา
คุณแย่งช้อนหรือเปล่า
โทษทีนะครับพี่ บาย
ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวตามเจอ
บ๊ายบาย
ตามเจอครับ
ครับคุณพี่เล่าเหตุการณ์เมื่อวานให้เราฟังนิดนึงมันมีอะไรเกิดขึ้น
ก็เวลาประมาณบ่ายเออประมาณห้าโมงเย็นนะครับ
อืมครับ
ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งครับมากับคนขับมอเตอร์ไซค์สองคน
ครับ
เดินมามาอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
อืม
แล้วมาจะขอเก็บเงินสามร้อยบาท
ครับ เป็นจำนวนเงิน
สามร้อยบาทนะ
สามร้อยบาทเนาะ
เพราะว่าเขาอ้างว่าเขาจะไปเปลี่ยนหม้อแปลง ขอเก็บเงินก่อนแต่พรุ่งนี้เช้าเจ้าหน้าที่พรุ่งวันนั้นนะเจ้าหน้าที่จะมาเปลี่ยนให้
อืม ครับ
ก็ ผมดูแล้วมันไม่ไม่ใช่อ่ะตรงมัน มันไม่ใช่ที่จะเป็นเจ้าหน้าที่อ่ะปัดปัดไปแล้วเหมือนจะไล่เขาไปอ่ะแต่เขาก็พูดจาไม่ดีกับเราอ่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อครับ
พูดจาดูถูกอย่างเงี้ยมันเราก็มีอารมณ์อ่ะเราก็เดินไปจะขอบัตรเขา
ครับ
แต่ขอบัตรคือจะถ่ายรูปจะจะไปแจ้งความหรือจะไปไอ้เนี่ยแหละ
ครับ ครับ
เขาก็
เขายอมไหม
เขาบ่ายเบี่ยงแล้วเขาก็ทำท่าคุณประตาดอ่ะ
อ๋อ
เราก็ ปล่อยเขาไปดีกว่าเราไม่อยากมีปัญหา
อืมตรงนี้อยากฝากอะไรไว้ กับผู้ชมที่อยู่ทางบ้านบ้าง
ก็ฝากเตือนนะครับคนเฒ่าคนแก่ช่วงนี้โควิดด้วย ว่าอย่าปล่อยให้อยู่ตามลำพังมันจะมีพวกมิจฉาชีพอย่างนี้แหละที่จะเข้ามาหาผลประโยชน์ในความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับ
อืม ครับ อืม
อืมกรณีนี้นะคือผมเพิ่งจะเห็นจากเมื่อวานจากคลิปนะครับ
ครับ
คือทุกทีผู้หญิงคนนี้หน้าเขาจะเป็นประมาณแบบว่าคุ้นๆมาก
ครับ
เขาจะรู้สึกว่าอยู่ในย่านนี้นะ
ครับ
ย่านละแวกนี้ไม่รู้จะต้นซอยกลางซอยหรือท้ายซอยแต่ที่ผมผ่านตรงนี้บ่อยเนี่ยผมจะเจอเขาบ่อย
ครับ ครับ
แต่หลังๆเนี่ยคือเขาหายหายไปนานแล้ว
อืม
แล้วเพิ่งมาปรากฏเป็นข่าวเมื่อวานอีกทีหนึ่งเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยเอะใจว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้มาหลอกหลอกอีกแล้วเหรอ มาหลอกหากินแบบนี้แต่คือสติเขาจะไม่ค่อยดีครับ
อืม
บางคนบางทีก็คือด่าชาวบ้านมั่งอะไรมั่งโวยวายมั่งชอบการเสียงดังอะไรประมาณเนี้ยก็จะเป็นคนแบบนี้
อ๋อ อืม